นี่ครับตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ นี่ ก็กำลังพักเที่ยงอยู่นะครับผม ยังมีตรงนู้นอีกหนึ่งต้นนะครับแล้วก็นี่ครับเหลือไม่เยอะแล้วนะครับผม ก็จะเป็นไม้หน้าใหญ่ทั้งหมดนะครับ มีนิ้วครึ่งหกสองหกนิ้วครึ่งห้านะครับนิ้วครึ่งสี่นิ้วครึ่งสามนะครับ อันนี้เป็นไม้สะเดาทั้งสามต้นนะครับผม นี่ครับหน้าสองนะครับ อันนี้หน้าสอง สองหก ยาว สามเมตรนะครับสามเมตรครึ่ง แล้วก็มีนิ้วครึ่งหกนะครับยาวสี่เมตร